สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเที่ยวตลาดนัดจตุจักรค่ะ หาชุดขาวไปทำบุญเหรอคะ
ใช่ชุดนี้เลย
อันนี้มันชุดชะนีเปล่าคะ <laughs> บอสบอสมึงเนี่ยสวยอยู่นะ สวยอยู่ถ้าเทียบกับหมา แรงมาก <laughs> อ๋อ อันนี้แบ็คพิงค์หรอ เป็นการ์ตูนน่ารักจังเลยอ่ะ มีเหมาะกับสภาพอากาศวันนี้ที่เรามาเดินจตุจักรกันเลยนะคะ คอมเมนต์หน่อยค่ะว่าเอาสีไหนดีคะ จะได้เห็นคอมเมนต์ไหมเนี่ยดิฉันจะซื้อก่อนเห็นคอมเมนต์แล้ว
นี่แหละที่เขาเรียกว่าถอยหมอน
ถอยหมอนที่แท้ถอยมาใบใหญ่มาก
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
กระเป๋าน่ารักมากร้านนี้นะคะว่าจะซื้อไปหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีไปเที่ยวทะเลกัน แต่อาจจะเดินวนกลับมาซื้ออีกทีเพราะเราเพิ่งมาถึงปุ๊บเราจะต้องถือไปตลอดทาง <laughs> น่ารักมาก อันนี้ราวนี้แค่หนึ่งร้อยบาทเองนะคะ มีหลายสีมาก เราโดนหน่อยดีกว่า เป็นสีโทนพาสเทลอุ้ยนี่ก็น่ารัก
สี
<laughs> อุ้ยพวกสีม่วงน่ารักอะเราต้องโดนแล้วแหละ เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาท หาชุดขาวไปทำบุญเหรอคะ
ใช่ชุดนี้เลย
อันนี้มันชุดชะนีเปล่าคะ <laughs> อันนี้น่ารักจังเลยร้อยห้าสิบคือเป็นชุดไหมคะ
ร้อยห้าสิบจะได้จากกางเกงค่ะ ถ้าเป็นชุดสามร้อยจ้า
อ๋อ น่ารักจังเลยเนี่ยเซตนี้น่ารัก ไม่โปด้วยนะ ใส่ไปวัดได้
ไม่โป
นี่ <laughs> นี่นี่อันนี้สวย อันนี้สวยนี่อันนี้สวย น่ารักจังเลยอ่ะ บอสบอสมึงเนี่ยสวยอยู่นะ สวยอยู่ถ้าเทียบกับหมา แรงมาก <laughs> เฮ้ยเขามีหลายคำด้วยนะดิขวัญใจผัวชาวบ้าน
สวัสดีผัวใหม่
สายเปย์ดูข้างหน้าก็ว่าโป๊แล้วนะคะ มาดูข้างหลังนะคะ
ถามได้เลยจ้า
ข้างหลังก็คือโป๊ยิ่งกว่า ตัวละร้อยแปดสิบถูกใจถูกใจสายโป๊มากค่ะ
If you dare to make them scared, yeah, that's the ugly truth. How they coming for you? Yeah, yeah, let's go. It's the missed opportunity train, it only comes.
ร้านนี้นะคะ ตัวละร้อยทั้งหมดเลย เป็นเสื้อยืด free size นะคะ มีสีดำแต่ละลายมันก็จะมีลายต่างๆกันไหนดูหน่อยได้ลายอะไรลายดอก อีดอกทอง <laughs> จริงๆ ถ้าเป็นชะนีตัวเล็กเอาใส่เป็นแบบไอเนี้ยได้ oversize อันนี้น่ารักอ่ะ อ๋อ อันนี้แบ็คพิงค์หรอ เป็นการ์ตูนน่ารักจังเลยอ่ะ
Learn the rules to the game before you lose your mental. Pretty Carolina, the stone cold stunner. She was a winner, started working at
แวะมาดูเสื้อผ้าผู้ชายบ้างนะคะ เฮ้ยตัวนั้นสวยอ่ะ แต่แขนยาวต้องร้อนแน่เลย ถ้ามันดูแบบดูดีนี่นะ สวยมากเลยอ่ะ น่ารักมาก นี่มีอันนี้เป็นสร้อยน้องนก แล้วก็เข้ากับต่างหู ตอนนี้น่ารักมากนะคะต่างหูเยอะมาก
ต่างหูน่ารัก
เฮ้ยมีทำทันใจด้วย น่ารักจังเลยอ่ะ นี่เขามีทั้งสร้อยคอด้วยนะคะ สไตล์มินิมอลมึงร้านเนี้ย
อืม มินิมอลมาก
<laughs> มินิมอลมากอ่ะจริงๆ
ชอบ
คือเราเป็นคนที่ชอบต่างหูใหญ่ๆเว้ยทุกคน
เนี่ยถ้าใหญ่จริงๆอ่ะอันนี้ก็เหมาะกับไอตานะ
โอ๊ยมันเล็กไป เอาใหญ่กว่านี้ เอาใหญ่กว่านี้
อ่ะเดี๋ยวหา หาใหญ่กว่านี้มีอีก
<laughs> นี่นี่นี่ทุกคนสร้อยสร้อยอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย อันนี้ อันนี้สวยมากที่เป็นไฟ ต้องโดนสักครู่นะคะ เดี๋ยวขอเลือกแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคน อันนี้น่ารักมาก นี่เหมาะกับสภาพอากาศวันนี้ที่เรามาเดินจตุจักรกันเลยนะคะ น่ารักมากเลยชุดว่ายน้ำทุกคน มันเป็นแบบอย่างเงี้ย มีสีแดง แล้วก็มีสีชมพู แล้วก็มีสีส้มด้วย เอาสีไหนดีคะ คอมเมนต์หน่อยค่ะว่าเอาสีไหนดีคะ จะได้เห็นคอมเมนต์ไหมเนี่ย ดิฉันก็ซื้อก่อนเห็นคอมเมนต์แล้ว สีชมพูนะ หวานๆ เพราะว่าเราเป็นสาวหวานยังไงล่ะ อืม เอาสีชมพู
Like all the time, it's still
นี่น่ารักมาก ร้อยยี่สิบนะคะ พวกตัวเล็กๆพวกนี้ สีชมพูในหุ่นเนี่ยก็สวยอุ้ยร้านนี้เครื่องประดับสวยมาก
Even the worst can sting. I wanna change.
อันนี้คือสร้อยนะคะ โอ้โห แอรงแอเรียลมาหมด
Lose my mind like
โอ้ยของเยอะมากค่ะร้านนี้ มีทั้งสร้อยข้อมือสร้อยคอ อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ถ้าใครชอบพวกของ ดี ไอ วาย Handmade นะ ต้องมาโดน
We're fine. You've been in bed for days, empty without me, you say. Can't you just magically turn up in mine? Then you knock on my
เพื่อนเลือกซื้อหมอนนะคะ เรามาจตุจักรเราก็มาซื้อหมอนนะคะ เพราะว่าสุขภาพการนอนและคอเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
ได้หมอนมาแล้วนี่แหละที่เขาเรียกว่าถอยหมอน
ถอยหมอนที่แท้ ถอยมาใบใหญ่มาก
ถอยมาใบใหญ่
<laughs> มาจตุจักรได้ถอยหมอนค่ะ
Mm. Stuck in an endless fight like every night, it still feels right. Mm. Even the worst can stay.
ปิ่นโตพาสเทลค่ะ น่ารักมาก มีทั้งจานเจินอะไรใดๆ นี่น้องปิ่นโต
You, everything means nothing. You make me lose my mind like all the time. It still feels right. Oh yeah.
น่ารัก เป็นคนเรียบร้อย น่ารัก
Feels right. Still feels right.
สวยมาก เราต้องมีบ้านสไตล์หวานๆหรูๆ ซึ่งเรามีไหม ไม่ <laughs>
Oh yeah.
We never get it right, but somehow it feels right.
สไตล์ คุณนาย
We never get it right, but
ทุกคนตอนนี้เรามาที่ตึกแดงนะคะ หรือว่าบางซื่อจังชั่นบิลดิ้งนั่นเองนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยก็มีเสื้อผ้าเหมือนกัน แต่ว่าส่วนมากจะเป็นพวกเสื้อผ้าวินเทจ เสื้อผ้ามือสอง เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
Like all the time, it still feels
คือไม่ค่อยได้มาเดินตึกแดง เพิ่งรู้ว่ามีของเก๋ๆเยอะมาก เบิกเนตร
Every night it still feels right. Even the worst
ไอตัวนี้หน้าเหมือนแฟนเก่าเลยอ่ะ <laughs> อันนี้น่ารักมาก สวยมากทุกคน ชุดว่ายน้ำสไตล์วินเทจ นี่ตัวนี้ตาดูไว้ร้อยเดียวเอง น่ารักมาก นึกถึงไอเนี่ยนางสาวไทยสมัยก่อนที่เขาต้องประกวดใส่ชุดว่ายน้ำกันอะฉันจะเอา มีเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรานั่งคุยแป๊บหนึ่งนะคะ
เออใส่แล้วผอมแน่นอน
ใช่
มีเอว
<laughs> อุ้ยตรงนี้นะคะเขาขายกล้อง เป็นสินค้าตามสภาพเราต้องเช็คเองนะ ตัวละแปดร้อยเองทุกคน แล้วเราก็ไปซื้อเลนส์มาใส่ อ่าถ้าใครเป็นเซียนกล้องมาดูบอกเลยว่าคุ้มมากแน่นอน ถามว่าดิฉันเนี่ยเป็นเซียนกล้องไหม ก็ไม่
เทียนเหมยตู
<laughs> เซียนเหมยตู <laughs> ว่าอย่าพูดแบบนั้นอายเขา เขารู้กันหมดแล้วแหละว่าแต่งรูป <laughs> เอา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 อันนี้สีชมพู มีเสื้อหมากับกระโปรงหมา
อืม ใส่เข้ากัน
มันน่ารักว่ะมันเก๋อะแต่เราใส่ไม่ได้ ถ้าเราใส่แล้วมันจะ
มันจะมันจะล้นมันจะทะลัก
ใช่แล้วมันจะโป
เออมึงชุดนั้น
มึงข้างในก็ปัง สวยมาก โลลิต้ามาก เวอร์วัง
I love ชุด
นี่ไงชุดไปทำบุญของมึงได้แล้ว เนี่ยแหละใส่ไปทำบุญ ใช่ สวยมาก มึงแพงปะวะกูอยากใส่อ่ะ อยากใส่อ่ะ ใส่ไปไหนวะ
ใส่ไปทำบุญไง
โอ้ใส่ไปทำบุญ โอ้ยตายแล้ว เวอร์วังอลังที่สุด รองเท้าส้นตึก อุ้ยน่ารักอ่ะ แต่กูเท้าใหญ่อ่ะ กูใส่ส้นตึกแล้วแบบไม่ได้เลยอ่ะ แต่
ใส่แล้วจะสูงมากเลยนะ
ใช่ แต่จริงๆอ่ะ เราใส่อะไรก็ใส่ได้แฟชั่น ไม่มีกฎมีเกณฑ์ นี่ ทุกคนคะวันนี้ก็พามาเดินตลาดนัดจตุจักรนะคะ แล้วก็ตึกแดงนั่นเองนะคะ จริงๆไอตาเนี่ยก็มาตลาดนัดจตุจักรไม่บ่อยมากก็ถือว่าได้มาอัปเดตเหมือนกันว่ามีเสื้อผ้าสไตล์ใหม่ๆแบรนด์ใหม่ๆ แล้วก็ตึกแดงเนี่ยก็ไม่เคยได้มานะคะ ได้มาอัปเดตเสื้อผ้าวินเทจสวยๆนะจ๊ะ หวังว่าจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กด subscribe แล้วก็กดสั่น สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดการติดตามวิดีโอใหม่ๆสำหรับวันนี้ ไปแล้วจริงๆ ของไม่ได้มีแค่นี้นะคะ เอาไปเก็บเอาของไปเก็บที่รถไว้ก่อนหน้านี้แล้วเพราะช็อปเยอะมากไปแล้ว
โหอ่อนอะไหนว่าเก่งตาดูจอปะเนี่ย
ดู
อีกตาปะ
เมื่อมีอาการขาดวิตามินซี
อืม
ไฮซีวิตามินซี ห้าร้อย มิลลิกรัม ชนิดอม รักษาอาการขาดวิตามินซี
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.